สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมช่อง OneDoo Studio วันนี้ผมมีหนังมาสปอยแล้วหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Alvin and the Chipmunk สหายชิปมังจอมซนเรื่องราวของชิปมังที่พูดได้ พวกมันได้ไปเจอกับหนุ่มนักแต่งเพลง จนทำให้พวกมันกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ดัง เรื่องราวจะป่วนขนาดไหน ไปฟังผมสปอยกันเลยดีกว่าครับ ก่อนรับฟังคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เริ่มเรื่องมาที่ชิปมัง3ตัวนี้กำลังร้องเพลงกันอย่างมีความสุขพร้อมกับการเก็บตุนอาหารเอาไว้กินในตอนคริสต์มาสตัวที่อยู่ทางซ้ายมือของคุณผู้ชม มีชื่อว่าแอลวิน ตัวกลางมีชื่อว่าไซมอน และตัวขวามือมีชื่อว่าทีโอดอร์ขณะที่ทั้ง3กำลังคุยกันอย่างมีความสุขอยู่ๆต้นไม้ที่อาศัยอยู่ของพวกมันก็ถูกคนตัดไปทำต้นคริสต์มาสซึ่งทั้ง3ติดอยู่ในต้นไม้ด้วยและถูกส่งเข้าไปในเมืองตัดภาพไปที่ชายคนหนึ่งเขามีชื่อว่าเดฟ เดฟสะดุ้งตื่นขึ้นมาทำให้เขารู้ว่าตอนนี้นั้นกำลังจะไปสายซึ่งเขานัดกับเพื่อนเก่าเอาไว้เดฟจึงต้องรีบแต่งเนื้อแต่งตัวแบบรีบๆพอออกมาจากบ้านเขาก็ดันไปเจอแฟนเก่าที่ชื่อว่าแคร์เธอได้ทักทายเดฟพร้อมกับบอกว่าเขาดูรีบๆนะเหมือนเดฟคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเดฟจึงบอกว่าไม่ใช่หรอกเขาเปลี่ยนไปมากแล้วและเดฟก็ได้ถือโอกาสชวนแคร์มาทานอาหารค่ำที่บ้านในคืนวันพรุ่งนี้แคร์ยังไม่ทันได้ตอบอะไรแต่เดฟก็เอออว่าแคร์ตกลงที่จะมาทานอาหารด้วยกันแล้วเดฟก็เดินจากไปเดฟได้เดินทางไปหาเพื่อนเก่าเพื่อที่จะเอาเพลงใหม่มาเสนอให้เพื่อนของเขาฟังพอมาถึงเพื่อนเก่าเขาก็ออกมาต้อนรับเขามีชื่อว่าเอียนเอียนได้ชวนเดฟให้ขึ้นไปคุยที่ห้องทำงานระหว่างทางพนักงานต่างๆก็เดินมาคุยกับเดฟถามว่าอยากกินขนมไหมบางก็ว่าเอาน้ำชาไหมซึ่งต้อนรับเดฟอย่างดีพอเข้ามาในห้องเดฟก็ได้เปิดเพลงที่แต่งเอาไว้ให้เอียนฟังแต่เอียนพอได้ฟังแล้วเขาก็บอกเดฟไปอ้อมๆว่าเพลงนี้นายแต่งออกมาได้ห่วยแตกมากๆทำออกมาแบบนี้ไม่มีทางดังได้เลยแล้วเขาก็ได้ไล่ให้เดฟกลับไปพร้อมบอกไปอีกว่านายนี่มันขี้แพ้ตั้งแต่สมัยเรียนจริงๆพอออกมาจากห้องจากที่มีพนักงานมาต้อนรับในตอนแรกกลับไม่มีใครสนใจเดฟสักคนเดียวเดฟเดินไปคุยก็โดนมองข้ามทุกคนต่างไม่มองแม้กระทั่งหน้าของเขาด้วยความหมั่นไส้เดฟจึงวิ่งไปหยิบขนมในตะกร้าแล้วเผ่นลงลิฟต์หนีทันทีพอมาถึงด้านล่างก็เป็นจังหวะเดียวกันที่ชิปมังทั้ง3ตัวกำลังจะออกจากต้นไม้พวกเด็กๆทั้ง3ได้วิ่งหลบเท้าคนหลบไปหลบมาจนเจอคนถือตะกร้านั่นก็คือเดฟทั้ง3ได้กระโดดขึ้นตะกร้าออกไปพร้อมกับเดฟพอเขามาถึงที่บ้านเขาก็นำตะกร้าไปทิ้งในถังขยะซึ่งเด็กๆทั้ง3ตัวก็อยู่ในถังขยะนี้ชิปมังตัวหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่านี่มันบ้านของเขาหรอแต่ไซมอนก็บอกว่านี่มันคือถังขยะด้วยความน้อยใจเดฟจึงนำเครื่องดนตรีทั้งหมดนำออกไปทิ้งนอกบ้านเพราะเขารู้สึกว่าแต่งเพลงไปก็เท่านั้นหลังจากนั้นเดฟได้มานั่งดูทีวีและเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในบ้านด้วยความสงสัยเขาจึงเดินไปดูซึ่งนั่นมันก็เป็นเด็กๆทั้ง3ตัวที่กำลังหลบเดฟอยู่แต่ก็หลบไม่พ้นสายตาเดฟเดฟได้พยายามไล่จับพวกเด็กๆจนเขา จับได้หนึ่งตัว พอกำลังจะเอาหน้าเข้าไปดูใกล้ๆน้องก็ตดใส่หน้าเดฟไปหนึ่งดอกเต็มปอดกันเลยทีเดียวครับแล้วแอลวินก็ได้ผลักโหลขนมตกไปที่หัวเดฟแบบเต็มๆทำให้เขาสลบไปไม่นานเดฟก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับความมึนงงเพราะเขาได้ยินเสียงเหมือนเด็กๆคุยกันพอได้สติก็ทำให้เขาตกใจหนักมากที่กระรอกนั้นพูดได้เด็กๆทั้ง3จึงบอกไปว่าพวกเขาคือชิปมังไม่ใช่กระรอกทีแรกเดฟก็คิดว่าคงไม่ใช่เรื่องจริงที่สัตว์นั้นพูดได้แต่แอลวินก็บอกว่านี่คือเรื่องจริงได้ยินที่พูดเมื่อกี้สบายใจขึ้นอย่างแอลวินก็พูดแซวเดฟต่อประมาณว่าเดฟชอบใส่กางเกงในเก่าเขานั้นสกปรกอย่างเกรียนจริงๆเลยเด็กพวกนี้หลังจากนั้นไซมอนก็ได้แนะนำตัวให้เดฟรู้จักรวมถึงแอลวินและทีโอดอร์ด้วยถึงอย่างไรก็ตามพวกเด็กๆก็ถูกเดฟจับแล้วโยนทิ้งออกนอกบ้านไม่ว่าจะไปยืนรอที่หน้าต่างเดฟก็ไม่สนใจเด็กๆด้วยความที่ชอบร้องเพลงพวกเขาจึงร้องเพลงให้เดฟได้ยินพอเดฟที่ได้ยินก็สนใจพวกเด็กๆขึ้นมาทันทีเขาได้เปิดหน้าต่างไปถามเด็กๆว่าร้องเพลงได้ด้วยหรอแต่เด็กๆก็บอกไปว่าร้องจริงๆมันต้องร้องแบบนี้แล้วทั้ง3ก็ทั้งร้องทั้งเต้นให้เดฟดูจนทำให้เขารีบพาเด็กๆเข้าบ้านเลยพอเข้ามาในบ้านเดฟก็มีข้อแลกเปลี่ยนโดยเด็กๆจะต้องร้องเพลงที่เขาแต่งให้แลกกับการกินอยู่ที่นี่ดูทีวีได้ไม่เกิน2 ทุ่มและก็ห้ามพาพวกสัตว์ต่างๆมาปาร์ตี้ในบ้านเด็ดขาดเด็กๆก็บอกไปว่าพวกเราไม่คบกับพวกสัตว์ชนิดอื่นแอลวินได้ถามเดฟไปว่านายชอบแต่งเพลงหรอเดฟตอบใช่ชอบชอบมากแล้วข้างนอกนั่นเครื่องดนตรีใช่ไหมทำให้เดฟนึกขึ้นได้รีบวิ่งไปเก็บอุปกรณ์ดนตรีขึ้นมาทันทีไม่นานเดฟก็สั่งให้เด็กๆนั้นนอนได้แล้วในจังหวะเดฟที่กำลังจะหลับเขาก็ได้ยินเสียงโกนของพวกเด็กๆทั้ง3ตัวเขาจึงเอาเสียงนั้นมาแต่งเพลงเดฟแต่งเพลงมาทั้งคืนจนเผลอหลับไปพอเขาตื่นขึ้นมาเสียงเด็กๆกระเจียวจ้าวกันแต่เช้าขนมของกินกระจัดกระจายเต็มบ้านโดยเฉพาะวอฟเฟิลพวกมันเอาวอฟเฟิลไปใส่ในเครื่องทำขนมปังจนถึงเวลามันก็บินลอยออกมาไซมอนจึงรีบวิ่งไปรับแต่มันก็รับไม่ได้ซึ่งนั่นมันก็ตกตรงหน้าของไซมอนพอดีเดฟที่เห็นเขาจึงนำแว่นของแซนต้ามาใส่ให้ไซมอนแล้วมันก็ดันใส่ได้พอดีซะด้วยทำให้ไซมอนมองเห็นชัดแจ๋วชัดเลยเละเทะแบบนี้ยังไม่พอเดฟเดินไปเจอวอฟเฟิลที่เด็กๆเก็บเอาไว้กินหน้าหนาวซึ่งมันก็อยู่ใต้ผ้าเช็ดเท้าทำให้เดฟต้องบอกว่าไม่ต้องเก็บไว้กินหน้าหนาวหรอกเดี๋ยวมันจะเน่าเอาซะก่อนหลังจากนั้นเดฟก็ให้เด็กๆมาซ้อมร้องเพลงที่เขาแต่งเสร็จเมื่อคืนซึ่งมันก็เพราะมากๆจนทำให้แคร์ที่กำลังวิ่งอยู่ได้ยินบทเพลงนี้เข้าแล้วเธอก็ยิ้มพร้อมกับส่งข้อความไปบอกเดฟว่าเธอจะมาทานอาหารค่ำด้วยแล้วภาพก็ตัดไปที่เอียนเขากำลังนั่งทำงานอยู่พนักงานคนหนึ่งก็โทรมาบอกเขาว่าเดฟมาขอพบด่วนซึ่งเดฟได้นำผลงานใหม่มานำเสนอเขาบอกว่างานนี้มันต้องดังแบบพลุแตกแน่ๆแล้วก็เปิดกล่องให้เอียนชมการร้องเพลงของเหล่าชิปมังแต่เด็กๆไม่มีใครร้องเพลงสักตัวเดียวทำให้เอียนบอกเดฟไปว่าแกมันคงจะเพี้ยนไปแล้วแน่ๆแล้วก็ได้ไล่ให้เดฟกลับบ้านไป เดฟได้ขับรถไปส่งเด็กๆที่บ้าน แล้วก็ว่าเด็กๆไปว่าทำไมถึงไม่ยอมร้องเพลง เด็กๆจึงบอกไปว่าพวกเขาตื่นเต้นกันนิดหน่อย หลังจากที่ไปส่งเด็กๆที่บ้านแล้ว เดฟเขาก็เข้าไป present งานในบริษัท แต่พอเปิดแผนงานออกมา เดฟก็ต้องปวดหัวอีกครั้ง ซึ่งในนั้นมันมีแต่รูปภาพที่เด็กๆวาดเอาไว้ จนทำให้เขาโดนไล่ออกจากบริษัท แล้วนั่นมันยังซวยไม่พอ พอเขากลับมาบ้าน เขาก็ได้ยินข้อความเสียงของแคร์ที่บอกว่าจะมากินอาหารค่ำด้วยที่บ้าน แต่สภาพบ้านในตอนนี้มันก็เละเทะไปหมด ซึ่งอีกแค่ 30 นาที แคร์ก็จะเข้ามา เด็กๆ ได้เสนอให้เดฟออกไปซื้อของมาทำอาหาร เดี๋ยวพวกเขาทั้ง 3 จะทำความสะอาดในบ้านให้เอง แต่เดฟก็ยังคงไม่เชื่อใจ จึงจะทำความสะอาดเอง แต่มันก็มีเวลาไม่พอจริงๆ เขาจึงยอมให้เด็กๆทำความสะอาดแทน พอซื้อของเสร็จเดฟกลับมาบ้านก็ถือกับอึ้งในสิ่งที่เห็น เพราะในตอนนี้บ้านมันโคตรที่จะสะอาดเหมาะกับการดินเนอร์มื้อนี้มากๆ โดยเป็นฝีมือของพวกเด็กๆ ซึ่งพวกมันทั้ง 3 ได้เอาขยะทั้งหมดยัดเข้าตู้เย็น ก่อนที่แคร์จะเข้ามา เดฟได้สั่งให้พวกเด็กๆ ห้ามเข้ามาป่วนในคืนนี้เด็ดขาด พอแคร์มาทานอาหารมื้อค่ำทั้งคู่ก็ได้คุยกันปกติ แต่มันก็ดูธรรมดาไม่เหมาะกับการเป็นดินเนอร์ เด็กๆทั้ง 3 จึงมาช่วยสร้างบรรยากาศ โดยเปิดไฟสลัวๆ เปิดเพลงเบาๆ ให้เข้ากับบรรยากาศด้วยความหวังดี แต่เดฟเขาก็ไม่ชอบนะครับ เขาไม่อยากให้แคร์รู้ว่ามีชิปมังอยู่ในบ้าน เขาพยายามปิดบังแคร์ด้วยความสงสัย เธอจึงถามเดฟไปตรงๆ ว่ามีอะไรหรือเปล่า เดฟจึงบอกไปว่าเขาเพิ่งโดนไล่ออกจากงาน ไม่มีงานทำและที่ชีวิตต้องมาพังแบบนี้ มันเกิดมาจากพวกชิปมังที่พูดได้ แคร์ที่ได้ยิน จึงเดินหนีออกจากบ้านทันที พอคิดว่าเดฟนั้นคงจะเพี้ยนไปแล้วแน่ๆทำให้พวกเด็กๆทั้ง3ตัวรู้สึกผิด พวกมันจึงไปร้องเพลงให้เอียนฟัง เอียนนี่ถึงกับว้าวเลย เช้าวันต่อมาเดฟได้พาเด็กๆไปซื้อวอฟเฟิลอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเพลงที่เขาแต่งไม่นานเอียนก็โทรเข้ามาและบอกเดฟว่าคลิปที่เด็กๆร้องเพลงลงไปเมื่อคืนนี้มีคนกดเข้ามาดูคืนเดียว 10 ล้านวิว หลังจากนั้นก็ทำให้พวกเด็กๆดังเป็นพลุแตกยอดขายเพลงถล่มทลาย จนทำให้เอียนร่ำรวยแบบมหาศาลในคืนก่อนวันคริสต์มาสเด็กๆได้ตกแต่งบ้านพร้อมกับเดฟพอเด็กๆทั้ง3ตัวชอบวันคริสต์มาสมากๆในคืนนั้นในขณะที่เดฟกำลังจะหลับเทียวดอก็ขอเข้าไปนอนด้วยเนื่องจากเขาชอบฝันร้ายเช้าวันรุ่งขึ้นเอลวินไซมอนก็รีบเข้ามาปลุกเทียวดอและเดฟเพราะว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาสเด็กๆทั้ง3ตัวได้เอาของขวัญมาให้เดฟโดยไซมอนได้ให้เข็มทิศที่ทำมาจากกระดาษให้เดฟเอลวินได้ให้กระเป๋าตังค์เดฟแต่มันก็เป็นกระเป๋าตังค์ของเดฟเองส่วนเทียวดอได้ทำการ์ดอวยพรให้กับเดฟจนทำให้เดฟรู้สึกประทับใจทีนี้ก็เป็นตาของเดฟที่จะมอบของขวัญให้แก่เด็กๆซึ่งเขาก็ได้ให้ธนบัตรออมทรัพย์กับเด็กๆซึ่งเด็กๆก็นึกในใจกูเป็นชิปมังใช้เงินไม่เป็นเว้ยแล้วอยู่ๆเอียนก็เดินเข้ามาพร้อมกับของเล่นชุดใหญ่เอามาให้กับพวกเด็กๆเล่นเพื่อเป็นของขวัญวันคริสต์มาสเอียนได้บอกเดฟว่าอาทิตย์หน้าจะมีงานเปิดตัวอัลบั้มใหม่ของเด็กๆและเดฟจะต้องแต่งเพลงใหม่ให้ทันหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่งานเปิดตัวอัลบั้มใหม่ของพวกเด็กๆเด็กๆได้ร้องเพลงใหม่ล่าสุดให้คนที่มาร่วมงานฟังซึ่งทุกคนในงานก็ต่างชอบกับเพลงใหม่แคร์เธอได้เข้ามาทำข่าวภายในงานนี้ซึ่งเธอก็ได้เข้ามาขอโทษเดฟในเรื่องที่เกิดขึ้นคืนนั้นแต่เดฟก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วเดฟก็ได้แนะนำให้เธอรู้จักกับพวกเด็กๆทั้ง3ตัวหลังจากนั้นเอียนก็เอาของเล่นใหม่มาเสนอให้เดฟดูซึ่งมันก็เป็นตุ๊กตาของพวกชิปมังที่สามารถพูดภาษาสเปนได้แล้วก็พยายามพูดบอกว่าเขาจะเป็นคนดูแลพวกเด็กๆเองแต่เดฟก็ไม่สนใจทำให้เอียนต้องเข้าไปคุยกับพวกเด็กๆแล้วใส่ร้ายเดฟพยายามบอกว่าเดฟเป็นคนไม่ดีแถมเดฟยังเรียกพวกนายว่าหนูท่ออีกพอกลับมาบ้านพวกเด็กๆก็เอาแต่ใจตัวเองจนทำให้เดฟรู้เลยว่านี่มันเป็นแผนของเอียนแน่ๆเดฟจึงเรียกพวกเด็กๆมาคุยแต่ก็ไม่ได้ผลเด็กๆเลือกที่จะฟังเอียนมากกว่าเดฟซึ่งก็ทำให้เดฟรู้สึกไม่พอใจเขาจึงไล่ให้พวกเด็กๆไปอยู่กับเอียนในคืนนั้นเองทีโอดอร์ก็ฝันร้ายจึงจะขอเข้าไปนอนกับเดฟอยู่ๆทีโอดอร์ก็ได้เห็นจดหมายที่เดฟเขียนเอาไว้เมื่อหลายวันก่อนประมาณว่าอยากให้พวกเด็กๆกลับเข้าไปอยู่ในป่าพอเด็กๆได้เห็นเขาพวกมันก็เกิดน้อยใจเดฟขึ้นมาทันทีเด็กๆทั้ง3ตัวจึงขอไปอยู่กับเอียนแทนทำให้เอียนนี้ยิ้มหวานเลยทีเดียวครับพร้อมกับต้อนรับการมาของพวกเด็กๆชุดใหญ่ที่มีของเล่นให้เล่นแบบเต็มที่เพราะว่าหลังจากนี้เด็กๆทั้ง3ตัวจะต้องไปทัวร์งานคอนเสิร์ตยาวนานถึง1ปีจนเวลาผ่านไปเรื่อยๆพวกเด็กๆก็เหนื่อยล้าจากการทัวร์คอนเสิร์ตแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนขนาดยืนกินซีเรียลพวกมันยืนหลับในเวลาที่ซ้อมร้องเพลงเด็กๆก็มีท่าทีว่าจะหลับเอียนจึงนำกาแฟมาให้เด็กๆกินแล้วหลอกว่ามันคือเครื่องดื่มชูกำลังที่ดีต่อสุขภาพแถมยังมีรสชาติหวานอีกด้วยเด็กๆไม่รอช้าซัดกันหมดแก้วอาการก็จะออกมาประมาณนี้ ทางด้านเดฟก็คิดถึงพวกเด็กๆมากจึงติดต่อไปหาเอียนเพื่อจะขอคุยกับพวกเด็กๆแต่เอียนก็ไม่ให้คุยและวางสายไปเด็กๆที่รู้ว่าเดฟนั้นโทรมาหาเอียนจึงขอคุยกับเดฟแต่เอียนก็ไม่ได้ให้พวกเด็กๆคุยแล้วบอกไปว่าเดฟนั้นสบายดีและไม่ต้องการเจอพวกเขาทั้งสามทำให้เด็กๆรู้สึกน้อยใจเล็กน้อยแต่เอียนก็รู้อยู่แล้วว่าเดฟคงจะต้องมาหาเด็กๆแน่ๆทำให้เขากำชับกับบอดี้การ์ดทุกคนว่าห้ามให้เดฟเข้ามาในงานคอนเสิร์ตเป็นอันเด็ดขาดอยู่มาคืนหนึ่งทีโอดอร์ฝันร้ายอีกแล้วเขาจึงขอเข้าไปนอนกับเอียนแต่ก็ถูกเอียนโยนออกมาจากนอกห้องทีโอดอร์ที่รู้สึกว่ามันแปลกๆและเด็กๆทั้ง3คนก็รู้สึกด้วยทั้ง3จึงเริ่มคิดถึงเดฟขึ้นมาทันทีเช้าวันต่อมาเดฟก็เห็นข่าวว่าพวกเด็กๆทั้ง3ตัวเริ่มมีเสียงที่เพี้ยนๆเนื่องจากเด็กๆมีการทัวร์คอนเสิร์ตทุกวันยาวนานหลายเดือนทำให้เดฟอยากพาเด็กๆกลับมาอยู่บ้านทางด้านพวกเด็กๆก็ถูกหมอตรวจอย่างละเอียดแล้วพบว่าคอของพวกมันทั้ง3มีอาการอักเสบแบบรุนแรงและอาจจะร้องเพลงไม่ได้เอียนจึงสั่งให้เด็กๆ lip sync ตามเพลงไปก่อนเนื่องจากเขายกเลิกคอนเสิร์ตไม่ได้เพราะตั๋วได้ขายไปหมดแล้วทางด้านเดฟที่มาถึงงานเขาก็ถูกการ์ดสั่งห้ามเข้าไปในงานแคร์ที่เห็นแบบนั้นจึงเข้ามาช่วยและพาเดฟเข้าไปในงานได้โดยบอกว่าเขาคือนักข่าวฝึกหัดของเธอพอเด็กๆได้เห็นเดฟเข้ามาในงานทั้ง3ก็ดีใจมากๆที่เห็นเดฟจากนั้นเด็กๆทั้ง3ก็ไม่สนใจแล้วว่าจะ lip sync เพลงอยู่รีบวิ่งไปหาเดฟทันทีจนทำให้คนในงานได้รู้ว่าจริงๆแล้วพวกเขาถูกหลอกให้ฟัง lip sync มาโดยตลอดจนในงานเละเทะไม่เป็นท่าเอียนที่เห็นความวุ่นวายต่างๆเขาจึงสั่งให้ลูกน้องช่วยกันจับเด็กๆทั้ง3ไปขังใส่ไว้ในกรงแต่กรงแค่นี้ก็ขังพวกเด็กๆไว้ไม่อยู่ เด็กๆ ได้หนีออกไปเจอเดฟอีกครั้ง พวกเด็กๆ ได้เอาตุ๊กตาชิปมังที่พูดภาษาสเปนได้ไปใส่ไว้ในกรงแทน เอียนก็คิดว่าสิ่งที่อยู่ในกรงนั่นคือเด็กๆทั้ง 3 แต่ที่ไหนได้มันคือตุ๊กตาชิปมังเขาก็เครียดหนักกันเลยครับ แล้วหนังก็ได้จบลงไป ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่อง Alvin and the Chipmunk ที่ผมนำมาสปอยให้ทุกคนฟังนะครับ หากทุกๆคนชอบคลิปที่ผมสปอยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ